โคตรดุเลย ETON นำมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะ All New Toyota Crown คันจริงๆเนี่ยมาดูที่งานครั้งนี้ก็ได้นะฮะมาลองนั่งมาลองสัมผัสดูแล้วก็ชุดแต่งนี้ได้ฟรีเลย เขาเป็นรถครอบครัวที่นั่งก็สบาย ขับก็คล่องตัวเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Show 2024 นะครับก็เหมือนเดิมมีรถใหม่มาเปิดตัวมากมายเลยนะแต่อีกหนึ่งบูธเนี่ยที่น่าสนใจมากๆเลยคือบูธ ETON นะครับก็ครั้งนี้เนี่ยเขานำรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นในไทยมาโชว์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีชุดแต่งนะฮะเรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งระดับโลกนะจากแบรนด์จากญี่ปุ่นเนี่ยมาเปิดตัวที่ไทยครั้งแรกของโลกด้วยนะครับก็คือด้านข้างผมนะ All New Toyota Alphard นะครับพร้อมชุดแต่งวาบินะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะยังมี All New Toyota Crown ที่เป็นรุ่นที่ผมเพิ่ง Review ไปแต่ครั้งเนี่ยเขาแต่งชุดแต่ง Black Pearl มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีรถยนต์รุ่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเอาเป็นว่าในงานครั้งนี้ใครที่สนใจนะครับรถทั้ง All New Toyota Alphard All New Toyota Crown หรือว่าจะเป็นกลุ่มนะ Honda stepWGN หรือว่าจะเป็นตัว Toyota Noah เนี่ยถ้าเกิดมาจองที่งานครั้งนี้โปรโมชั่นแรงมากๆมีของแถมเยอะมากๆนะเดี๋ยววันนี้ผมพาไปทัวร์บูธ ETON ที่งาน Motor Show ละกันนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปทัวร์บูธกันเลยดีกว่าครับผม ผู้ชมมารถไฮไลท์คันแรกนะครับที่อยู่ด้านหน้าบูธเลยนะฮะด้านข้างผม All New Toyota Alphard ที่เป็นชุดแต่งวาบิต้องบอกก่อนนะครับว่าชุดแต่งนี้เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยนะครับเป็นชุดแต่งจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับคอนเซปต์ของแบรนด์นี้เนี่ยวาบิเนี่ยคือความเรียบง่ายความหรูหรานะครับที่ไม่ต้องตะโกนออกมาเยอะแต่คุณจะรู้ว่าเนี่ยคือชุดแต่งของเขานะครับโดยการเปิดตัวครั้งแรกของเขาเนี่ยเป็นตัว All New Toyota Alphard ที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับเป็นงานคาร์บอนทั้งหมดนะครับผมบอกราคาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว All New Toyota Alphard รุ่นนี้นะครับราคาเริ่มต้นของ ETON เนี่ยอยู่ที่ 4,590,000 บาทแต่คันเนี่ยเป็นสีทองนะครับราคาจะอยู่ที่ 4,900,000 บาทนะครับมีสีทองพิเศษมีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ถ้าเกิดสนใจบอกเลยนะครับว่ามาจาก Cokey P มาคุยอีกครั้งหนึ่งนะที่บูธมีของแถมพิเศษให้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าคันนี้เป็นตัว 2.5Z นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆ 2.5 ลิตร 182 แรงม้านะครับการตกแต่งการดีไซน์ของชุดแต่งวาบีเนี่ยเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับด้านหน้าผู้ชมอันนี้คือเอกลักษณ์ความเป็น Alphard รุ่นใหม่จริงๆเนี่ย Alphard กับ Vellfire เนี่ยการตกแต่งด้านหน้าจะมีความแตกต่างกัน Vellfire จะเป็นครับดีไซน์ที่เป็นแบบแนวยาวนะ Alphard จะเป็นแบบ3มิติแบบนี้ซึ่งสวยคนละแบบแล้วแต่ความชอบนะครับแต่เนี่ยจะเป็นแบบมีความล้ำแล้วก็ดูออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆกล้องรอบคันมีมาให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบ นะฮะแล้วก็อันนี้คือชุดแต่งวาบีนะด้านล่าง เสริมเข้ามาให้รถยนต์เนี่ยดูเต็มแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้น คืออย่างที่บอกว่าชุดแต่งนี้ไม่ได้เน้นความแบบตะโกนว่าโอ้โหข้าคือชุดแต่งนะ เน้นความเรียบ เน้นความแบบมาแบบ low profile นิดนึง แต่ถ้าเกิดลองสังเกตดูเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยมีชุดแต่งเพิ่มเติมมานะครับ เป็นงานคาร์บอน คุณภาพดีแบบนี้ติดเข้าไปนะครับในลิ้นด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้คือติดมาให้แบบนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะ ชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบนี้นะฮะตัว Alphard เนี่ย ชุดโคมไฟหน้าตัว Daytime Running Light เนี่ยเขาจะฝังอยู่ อันนี้เด่นมากนะครับตัว All New รุ่นนี้ผมถือว่า พลิกโฉมความเป็นตัว Alphard ไปเลยแหละนะครับหน้าตาจะเป็นแบบล้ำยุคล้ำสมัยแล้วก็ขับดีขึ้นด้วยที่สำคัญเลยคือขุมพลังของเขาเนี่ยจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะครับมากันต่อคุณผู้ชม รุ่นนี้คุณจะได้ล้อ ลวดลายแบบนี้ นะครับอันนี้คือ standard จากโรงงานนะที่คุณจะได้มาแล้วก็ด้านข้างของชุดแต่งวาบิเนี่ย นอกจากด้านหน้าแล้วใช่ไหม ด้านข้างของตัวรถ ติดเข้าไป พออยู่กับสีทองผมว่าก็สวยไปอีกแบบนะเพราะจริงๆพอรถสีทองเนี่ยส่วนใหญ่บางคนจะบอกว่าเอาไปแต่งยากนะครับหรือว่าชุดแต่งน้อยใช่ไหมแต่พอแต่งวาบีเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาแบบ ไม่ได้เยอะเกินไปอะเรียบๆดีนะครับชิ้นตรงนี้มีมาให้ นะฮะฝากระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมือจับเปิดประตูนะฮะนี่โลโก้ Alphard ก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เขานะครับมากันต่อลิ้นด้านหน้าด้านข้างประตูนะครับด้านหลัง เห็นป่ะสังเกตไหมว่า ชุดแต่งเขาอะจะไม่ได้แบบว่ายื่นยาวออกมาเยอะมากอย่างด้านข้างตรงเนี้ยเสริมมานิดนึงแล้วก็ด้านหลังผมชอบตรงนี้อย่างชุดแต่งด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดคุณมองตรงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ติดเป็นแผ่นยาวทั้งหมดเขาจะติดแค่ตรงกลางตรงนี้ซึ่งถามผมรู้สึกว่า มันดูเรียบดี นะครับไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดคุณพิจารณาหรือว่าขับตามคันนี้คุณจะรู้เลยเฮ้ยแอบแต่งไว้แอบแรงไว้อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ด้านบนก็เป็นเอกลักษณ์ของ Alphard ปกติครับน่าสนใจน่าสนใจ และบอกกับผู้ชมถ้าเกิดคุณมาจองรถ All New Toyota Alphard นะครับที่บูธ ETON เนี่ยนะฮะชุดแต่งนี้ได้ฟรีเลยในราคา standard ปกตินะฮะก็คือเริ่มต้นที่ 4,590,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดหลายๆคนบอกเฮ้ย อาจจะไม่ได้ชอบงานคาร์บอนอาจจะอยากได้ความตะโกนมากกว่านี้สำหรับ Alphard เนี่ยมีให้เลือกทั้งตัว Wabi และ Black Pearl Black Pearl เนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของ ETON ไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะอันนี้คือคันที่เขามาโชว์เป็นฮีโร่เขาแล้วก็อย่างที่บอกเปิดแบรนด์ครั้งแรกมาที่ไทยแลนด์เลยนะครับอันนี้คือแบรนด์แท้ๆจากญี่ปุ่นเลยนะเน้นความเรียบเน้นความมินิมอลแต่ก็แฝงไปด้วยชุดแต่งนั่นเองทีนี้เราไปดูรถที่เป็นไฮไลท์ต่อดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมเคยไปรีวิวตัว All New Toyota Crown ไปแล้วนะครับตัวสปอร์ตเนาะที่เป็น SUV เท่ๆนะครับครั้งนี้มีชุดแต่ง Black Pearl ด้วยนะครับไปดูกันต่อด้านข้างครับผมมากันต่อผู้ชมนะครับคันนี้เพิ่งรีวิวลงคลิปไปเลยนะครับ All New Toyota Crown ตัวสปอร์ตนะครับที่บอกเลยว่าพอปล่อยคลิปไปกระแสดีมากเพราะหลายๆคนนะรอคอยการมาขายรถยนต์รุ่นนี้ในประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับETON นำมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับกับค่าตัว 3,690,000 บาทแล้วก็ในงาน Motor Show ครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมาจองนะคุณไม่ได้แค่รถเปล่าๆนะคุณได้ชุดแต่ง Black Pearl แบบนี้ด้วยบอกเลยว่า รถ standard ของเขานะครับที่เป็นสีขาวเนี่ยแต่งดุมาอยู่แล้ว แต่พอมี Black Pearl เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเอ้ยมันดูแตกต่างจริงนะครับและหน้าตานะครับเดี๋ยวผมขอ recap นิดนึงแล้วกันสำหรับตัว All New Toyota Crown Generation นี้นะครับเขามีหลายตัวถัง แต่รุ่นที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเด่นจริงนะคือตัวสปอร์ตตัวนี้ เป็นรถสไตล์แบบ SUV ที่เป็นทรงกึ่งสปอร์ตกึ่ง coupe แบบนี้นะครับ กระจังหน้าดีไซน์แบบนี้เลยนะครับชุดแต่งของ Black Pearl เนี่ยชิ้นตรงนี้ นี่ เห็นปะคือเป็นงานคาร์บอนเหมือนกัน แต่เขาจะดูยื่นยาวเขาจะดูแบบตะโกนกว่าความเป็นตัววาบีอ่ะ อันนี้ก็ได้ลุคดุ มีชิ้นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาผนวกกับ ด้านหน้าของตัว Crown เขาเนี่ยที่ดีไซน์ไฟหน้าดีไซน์ไฟเลี้ยวเป็นแบบ2 layer นะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบ3มิติแบบเนี้ย โคตรดุเลยใช่ไหมมาดูคันจริงได้คุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากสัมผัส All New Toyota Crown คันจริงๆเนี่ยมาดูที่งานครั้งนี้ก็ได้นะฮะมาลองนั่งมาลองสัมผัสดูแล้วก็มาลองจองก็ได้นะเพราะว่าคุณอาจจะได้ Crown กลับบ้านก็ได้นะครับทีนี้มาดูด้านข้างกันต่อสำหรับตัวนี้ ล้อนี่คือ standard อยู่แล้วนะครับของตัว Crown Sport นะครับกระจกข้างเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถนะพร้อมกับเสา B แล้วก็ด้านข้างตัวรถเนี่ยเป็นสี gloss black นะครับ เนี่ยโซ่ทรงองค์เอว เซ็กซี่มากนะครับนี่ตรงนี้เลยเป็น gloss black ไฟท้ายเนี่ยคุณดูดินะฮะแล้วก็ด้านหน้าเสร็จใช่ไหมด้านหลังนี่ชุดแต่งเขา เพิ่มเข้ามากลายเป็นว่ารถคันนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย นะปกติเนี่ย standard เนี่ยเท่อยู่แล้วอันเนี้ยคือได้ look มากแล้วฮะแล้วก็อย่างที่บอก มาที่นี่จองที่นี่ชุดแต่งพวกนี้แถมฟรี นะครับไหนๆก็มาใช่ไหมผมขออนุญาตพาไปดูข้างในคันนี้นิดนึงหน่อยละกันนะเราเพิ่ง Review ไปนะแต่อยากสัมผัสผมชอบมากรุ่นนี้นะไปดูกันต่อ เปิดประตูออกมาผู้ชมนะครับ Crown gen นี้เนี่ยก็คือ Toyota Design Language ล่าสุดที่อย่างที่รู้กันดี Crown เนี่ยก็จะเป็นรถที่แบบว่า saloon คันใหญ่ๆ ยาวๆนะครับนั่งสบายๆ อาจจะแบบไม่ได้ลุคสปอร์ตโดดเด่นมากแต่ความพรีเมียมเนี่ยได้ แต่พอเป็น gen เนี่ยยิ่งเป็นตัวนี้นะครับเขาจะเป็นสไตล์แบบรถ SUV Coupe อะ รถยกสูงขึ้นมานิดนึง สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายและที่สำคัญเลยคือส่งเข้ามาดีจากโรงงานแบบนี้เลยคุณดูนี่ขึ้นไปนั่ง ที่ผม Review ไว้นะครับและราคาดีด้วยนะ 369 นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งสีขาวสีดำให้เลือกเลย แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดอยากได้ความแตกต่างและความเด่นน่ะ Crown เนี่ยถ้าเป็นสีขาวเนี่ยโอ้โหชุดแต่งมันจะขับกันออกมานะฮะโดดเด่นมากๆนะเอาเป็นว่าถ้าสนใจนะครับอยากลองสัมผัสคันจริงๆเนี่ยลองแวะมาที่บูธ ETON นะครับเดินมาเลยในฮอนะครับเสาที่ 11 และนี่คือทั้งหมดของ All New Toyota Crown Sport นะครับ SUV ทรง coupe ที่เอาจริงๆเนี่ย Review เจาะลึกผมพาไปชมกันแล้วนะ ที่ผมไปถ่ายที่บูธที่ผมไปถ่ายที่ ETON มาใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆอย่างที่บอกพร้อมชุดแต่ง Black Pearl เขาแล้วก็ภายในเนี่ยเน้นความหรูหราจริงๆนะครับคือเป็นอีกพูดตรงๆนะเป็นอีกคันหนึ่งที่ผมชอบเรื่องการดีไซน์ ผมชอบเรื่องของความเป็น design language ใหม่ของ Toyota เขาอะและ ETON ก็เอามาจำหน่ายนะครับในไทยอย่างเป็นทางการแล้วด้วย มีให้เลือกทั้งสีขาวสีดำด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดคุณมาจองที่เนี่ยได้ชุดแต่งไป นะครับคือไม่ได้ตะโกนมากว่าเป็นชุดแต่งแบบใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนั้นแต่พอมีครีบที่เป็นคาร์บอนเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันดูโดดเด่นมากขึ้นจริงนะครับเนี่ยเห็นป่ะวัสดุทุกอย่างเนี่ย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขุมพลังนะฮะ recap กันนิดหน่อยแล้วกันนะฮะว่า All New Toyota Crown Sport เนี่ยนะครับขุมพลังไฮบริดของเขาเนี่ยสเปคเป็นไงแรงม้าแรงบิดเป็นยังไงนะครับเปิดฝากระโปรงกันหน่อย นี่ แบบนี้นะลงไป ดูเสียงปิดประตูนะคุณดูคุณภาพของ Toyota ในยุคนี้นะนี่ ดู คุณภาพดีเลยนะครับอ่ะไปดูขุมพลังกันต่อ นี่ผู้ชมภายใต้ฝากระโปรง นี่นะครับเป็นตัวเครื่องใหม่ของเขาด้วยแล้วก็เป็นขุมพลัง ไฮบริดนะครับ generation ล่าสุดของทาง Toyota เขา อันนี้คือมีการปรับนะครับตัวกล่องอะไรใหม่แล้วว่าหลักการขับเคลื่อนเป็นไฟฟ้าเป็นอะไรยังไงนะครับสเปคของเขาเนี่ยน่าสนใจมากนะรุ่นนี้คุณผู้ชมจะมาพร้อมเครื่องเบนซิน4สูบขนาด 2.5 ลิตรจับคู่กับระบบไฮบริดนะครับ HSD Generation ล่าสุดนะครับให้พละกำลังสูงสุดนะนี่จากเครื่องนะ186 แรงม้าแรงบิดเนี่ย219 นิวตันเมตรกับมอเตอร์หน้านะครับ 5NM 119 แรงม้ามอเตอร์หลัง 4NM 54 แรงม้า output รวมสูงสุดคันนี้อยู่ที่ 234 แรงม้าเลยนะครับเกียร์เป็นอัตโนมัติ eCVT นะครับขับเคลื่อน4ล้อ E4 แล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันคันนี้เคลมเฉลี่ยมา 21.3 กิโลเมตรต่อลิตร ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น multi-link ดิสเบรก4ล้อนะครับคันใหญ่ๆแบบนี้นะฮะรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแค่ 5.4 เมตรเท่านั้นเองนะครับก็เอาเป็นว่าน่าสนใจเรื่องสเปคเรื่องช่วงล่างเรื่องออปชันที่ใส่มาให้เนี่ยพร้อมกับการดีไซน์ที่โดดเด่นเนี่ยเฮ้ยผมว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยก็นี่คือทั้งหมดของ All New Toyota Crown Sport นะครับที่ ETON เนี่ยมาจำหน่ายแล้วก็มาพร้อมชุดแต่ง Black Pearl ที่ราคาเท่าเดิมแต่ได้ชุดแต่งเพิ่ม นะครับเดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ฟังกันนะนี่ ป๊าบเข้าไปนะ 3 2 1แน่นๆเลยนะครับก็ความน่าสนใจอยู่ด้านหน้าตรงนี้อีกคันหนึ่งนะที่ผมบอกเลยนะว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะฮะตัว All New Toyota Vellfire พร้อมชุดแต่ง Black Pearl เหมือนกันนะครับเมื่อกี้เราพาไปชมตัว Alphard แล้วใช่ไหมอย่างที่บอกว่า Alphard กับ Vellfire เนี่ย จริงๆเนี่ยรถเนี่ยเขาเป็นตัวถังเดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันเรื่องของการตกแต่งแตกต่างกันเรื่องออปชันใช่ไหมอย่าง Vellfire เนี่ยด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ และคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Black Pearl Black Pearl เนี่ยจะเพิ่มเติมให้รถเนี่ยมันดูเต็มมากขึ้นโดยเฉพาะถ้ายิ่งคุณซื้อคันสีดำแบบเนี้ยนะครับชุดแต่งเป็นอะไรบ้างเรามาไล่เรียงกันนี่ ชม Black Pearl คุณดูนี่ ดู แล้วก็มีแบชเขียน Black Pearl แบบนี้เลยเต็มมากๆยื่นออกมา ผมว่าอันเนี้ย ชัดเจนมากว่าติดชุดแต่งมานะครับนี่ยื่นออกมาเสร็จปุ๊บตั้งแต่ด้านหน้านะครับไปจรดด้านข้างตรงนี้เลยนี่มีครีบด้วย คือตัวโฟลว์อากาศ นะพอเป็นสีดำแล้วเนี่ยมันจะดูบึกมากขึ้นเพราะมันเป็นสีเดียวกัน นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับด้านข้างคุณผู้ชมสำหรับตัว All New Toyota Vellfire เนี่ยนะฮะสำหรับชุดแต่งนะนี่ และทุกจุดทุกชิ้นคุณสังเกตไหมจะมีแบชเขียน Black Pearl แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ชุดแต่งแบบก๊อกแก๊กนะ อันนี้คือมีแบรนด์ติดไปด้วยและดูดี นะทำให้รถเนี่ย คือจริงๆอ่ะพอเป็น MPV แล้วเราจะรู้สึกว่าเป็นรถผู้ใหญ่ รถครอบครัวใช่ไหมแต่พอเราแต่งเพิ่มไปเราจะรู้สึกว่าคนขับมันแบบวัยรุ่นดูดุดันมากขึ้น ต่อกันเลยผู้ชมด้านหลัง การดีไซน์นะครับในส่วนของเรื่องไฟท้ายเนี่ย All New Toyota ทั้ง Alphard และ Vellfire ก็แตกต่างกัน จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือด้านล่าง ใหญ่มาก ตั้งแต่ ชายกันชนด้านล่างมาจนถึงตรงกลางเนี่ยเป็นชุดแต่งทั้งหมด นะครับก็ภาพรวมนะฮะเน้นย้ำเหมือนเดิมมาที่ Motor Show บูธ ETON นะครับสิ่งที่ผม Review และพาชมทั้งหมดเนี่ยแถมฟรีคือราคาเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มเติมอะไร แล้วคุณจองที่นี่คุณได้ของแบบเนี้ยกลับบ้านไปด้วย และถ้าเกิดคุณบอกว่ามาจาก Cokey P นะครับมีของแถมพิเศษด้วยนะครับก็ติดต่อทาง ETON อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าดูคลิป Cokey P มามีอะไรพิเศษให้คุณได้เยอะกว่าด้วยนะครับอ่ะนี่คือตัว All New Toyota Vellfire ที่มาพร้อมชุดแต่ง Black Pearl กับราคาค่าตัว 4,820,000 บาท ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากด้านหน้าแล้วเนี่ยที่เป็นตัวฮีโร่หลักนะครับทั้ง Alphard ชุดแต่ง Wabi นะครับ Vellfire ชุดแต่ง Black Pearl แล้วก็ตัว Toyota Crown ที่เป็นชุดแต่ง Black Pearl แล้ว อีกด้านหนึ่งของบูธนะครับก็เป็นในรถยนต์กลุ่มแบบ Mini MPV นะครับแล้วก็การกลับมาอีกครั้งของ Honda Odyssey นะครับที่เพิ่มเติมเบาะแถว2เนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับก็เราไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับผมผู้ชมมากันต่อรถยนต์รุ่นนี้นะกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Honda Odyssey ซึ่งทาง ETON เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายค่าตัวเขาบอกกันเลยนะ 3,090,000 บาทนะครับซึ่งบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวนะครับก่อนหน้านี้ที่เราพาไปดูตัว Alphard แล้วก็ Vellfire เนี่ยเขาคือกลุ่มรถ MPV ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบครอบครัวใหญ่ๆนั่งสบายๆใช่ไหมแต่ขับก็ดีระดับหนึ่งนะแต่ Odyssey เนี่ยในความรู้สึกผมนะหลังจากที่เคยขับมาหลายๆครั้งเนี่ยเขาเป็นรถครอบครัวที่นั่งก็สบาย ขับก็คล่องตัวนะครับเพราะเรื่องของ ground clearance และเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมว่าอันนี้ก็โดดเด่นไม่น้อยเลยนะครับ 3,090,000 บาท ที่สำคัญเลยนะครับนำเข้ามาโดย ETON เนี่ยมาพร้อมชุดแต่ง Black Pearl เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งแล้วก็การกลับมาครั้งนี้ของ Odyssey เนี่ยต้องบอกก่อนว่าออปชันเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น ก่อนหน้านะ Odyssey เนี่ยเบาะแถว2เนี่ยจะเป็นการปรับมือนะครับเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยอาจจะไม่ได้สุดมากแต่ครั้งเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้ากลับมาแล้วนะครับเรามาดูภายนอกก่อนเดี๋ยวคันเนี่ยผมจะพาไปดูภายในไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังให้ดูด้วยนะครับคันนี้ การตกแต่งการดีไซน์เขาก็ยังคงเป็น design language ของ Honda นะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแนวยาวแบบนี้ Daytime Running Light ไฟหน้านะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือคิ้วที่เป็นโครเมียมใหญ่ๆของเขาเนี่ยยังคงอยู่ในรุ่นนี้ นะครับใครที่สนใจเนะส่วน Intake ด้านหน้าที่เป็นแนวยาวเนี่ย ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะเป็นงานโครเมียมผสมกับตัว Gloss Black กล้องรอบคันมีมาให้นะครับจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนมีมาให้และที่สำคัญเลยคือด้านล่างเนี่ยชุดแต่ง Black Pearl เนี่ยพออยู่กับ Odyssey สีขาวเนี่ยผมว่า มันเด่นขึ้นนะเนี่ย ตรงนี้นะเป็นการตกแต่งปกติอยู่แล้วแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย เห็นไหมครับพอเป็นสีขาวสีดำสีดำเนี่ย มันดูซิ่งมากขึ้นผมว่าเนี่ยตอบโจทย์คนที่แบบว่า วันธรรมดาขับไปทำงานขับเองพอวันหยุดเสาร์อาทิตย์รับคุณพ่อคุณแม่ก็สะดวกสบายแล้วก็มันไม่ได้สูงมากด้วยนะครับอ่ะทีนี้ด้านหน้าโดยรวมดูบึกบึนดูเป็นสไตล์ MPV ที่เตี้ยลงมาหน่อยแบบนี้นะครับด้านข้างกันต่อนี่ ผู้ชมรุ่นนี้คุณจะได้ล้อลวดลายแบบนี้เลย สวยนะเอาจริง นะครับของ Odyssey เนี่ยนะครับก็คือตัวสเปค 22550 R18 ก้านก็จะเป็นแบบสี gloss black ผสมกับตัว Diamond Cut นะครับการกรุภายในรุ่นเนี้ยเขาเป็นตัว flagship อยู่แล้วนะไว้ใจได้นะครับเส้นสายด้านข้างนะใช้ได้ดูด้านข้างกันหน่อยนี่ Odyssey ยังคงเป็นรถนะฮะสไตล์ครอบครัวที่ประตูเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นปะ คือมันจะสามารถก้าวขึ้นได้สบายกว่าความเป็นแบบ Alphard นิดนึงอะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคืออย่างที่บอกนะออปชันที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา นี่สมัยก่อนเนี่ยเบาะแถว2เนี่ยเขาจะเป็นปรับมือแต่ครั้งนี้เนี่ยการกลับมาของ Odyssey เนี่ย เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผมลองนั่งให้ดูนะคุณผู้ชม นี่ ปรับเอนปรับยก นี่ ปรับไฟฟ้าแล้ว สมัยก่อนเนี่ยต้องดึงต้องลากเอาแต่ครั้งเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ผมว่าอันเนี้ย ผู้ใหญ่ในบ้านน่าจะขึ้นลงก้าวขึ้นลงได้สะดวกสบายกว่าด้วยเพราะว่ารถเขาไม่ได้สูงมากนะคุณดูเนี่ยเห็นว่านั่งแบบนี้ปั๊บเข้าไปแล้วก็สมมุติว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะครับเดินทางถึงที่แล้วนะฮะก็ จับปั๊บก้าวขาลงมา เนี่ยมันจะแบบมันจะเตี้ยกว่า Alphard หรือ Vellfire ระดับหนึ่งเลย น่าสนใจน่าสนใจแล้วก็ตัวรถเนี่ยเขาไม่ได้สูงมาก อย่างที่บอกว่าขับเองก็สนุกขับเองก็ได้นะครับอยากจะนั่งโดยสารมันก็สบายเช่นเดียวกันมาดูด้านหลังกันต่อดีกว่าว่าชุดแต่งเขาเป็นยังไงผู้ชมนะครับด้านหลังของตัว Odyssey เนี่ยนะครับไฟท้ายเป็นแบบนี้พร้อมกับตัวคิ้วที่เป็นโครเมียมแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นขุมพลัง eHEV นะครับอันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วของ Honda เขานะคือหลักการทำงานเขาเนี่ย เครื่องติดมาเพื่อปั่นไฟฟ้าเข้าแบตนะครับแล้วก็มอเตอร์เนี่ยดึงไฟจากแบตเนี่ยมาขับเพราะฉะนั้นการออกตัวนะครับการวิ่งในความเร็วแบบไม่ได้เป็นคงที่สูงตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นการขับแบบรถ EV เลยได้เรื่องประหยัดได้เรื่องความคล่องตัวนะครับแล้วพอวิ่งสักความเร็ว100ถึง100ขึ้นไปอย่างเงี้ย ตรงๆยาวๆนานๆนะครับเครื่องจะติดมาเพื่อส่งกำลังต่อแทนเพราะว่าเขาคิดมาแล้วขับแบบเนี้ยประหยัดและแรงสุดนะครับด้านหลังชุดแต่ง Black Pearl ของ Odyssey นี่ ยิ่งสีขาวเห็นปะเด่นมากๆนะครับอ่ะแล้วก็ความอเนกประสงค์นี่คุณดู ประตูเป็นแบบนี้นะนี่ Odyssey นะฮะ สามารถหยิบของสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยแล้วมันก็เป็นรถที่เนี่ยสะดวกสบายมากเห็นปะไม่ได้สูงจนเกินไป นะครับนี่คือ Odyssey พร้อมชุดแต่ง Black Pearl นะครับ 3,090,000 บาทนะครับก็มาดูกันได้แล้วก็อย่างที่บอกเนาะแถมชุดแต่งฟรีด้วยนะครับมาที่งานครั้งนี้ได้ชุดแต่งไปเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในกลุ่ม Mini MPV ต่อดีกว่าว่ามีรุ่นไหนบ้างนะราคาเร้าใจเหมือนกันเลยไป ผู้ชมมาด้านหลังกันต่อในกลุ่ม Mini MPV นะครับก็จะมีทั้ง Step Wagon จะมีทั้งตัว Voxy นะครับซึ่งบอกกันเลยว่า Honda Step Wagon เนี่ยผม Review ไว้แล้วนะครับทั้ง Review ทั้งลองขับมาแล้วครั้งนี้นะครับก็มาโชว์เหมือนกันนะครับอยู่ด้านหลังนะสำหรับคนที่อยากเล่น MPV ในงบประมาณแบบ 2 ล้านต้นๆ คันนี้ 2,290,000 บาทนะครับพร้อมชุดแต่ง Black Pearl นะครับก็จะมีทั้งลิ้นด้านหน้ามีด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง เอาเป็นว่าอันเนี้ยน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มันจะได้ลุคความเป็นรถ Honda ที่เป็นขุมพลัง eHEV นะประหยัดแรงขับคล่องตัวนะครับ229 เนาะอีกคันหนึ่งผู้ชม Mini MPV นะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ซี้ของ Step Wagon เลยนะครับ Toyota Voxy อันนี้ 2,390,000 บาทมาพร้อมชุดแต่ง Black Pearl เหมือนกันนะครับคันนี้ที่มาโชว์เนี่ยเป็นสีดำนะครับก็จะมีเหมือนกันนะคือลิ้นด้านหน้า ด้านข้างประตูแล้วก็ด้านท้ายนะครับแต่ผมขอมาดูด้านหน้าคันนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะด้วยความที่เขาเป็นตัวถังสีดำเนี่ยนะครับเนี่ยการดีไซน์นี่คือ standard ปกตินะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาเหมือนกันลิ้นด้านหน้า Black Pearl นี่มีครีบเข้าไปแล้วก็จะมีแบชเขียน Black Pearl นะครับ เอาจริงๆเนี่ย Toyota Voxy เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่หลายๆคนชื่นชอบมาก เพราะว่าราคาเขาไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับเขาประมาณ 2 ล้านเนี่ยเห็นป่ะ2ล้านกว่าๆ2ล้านต้นๆ คุณได้รถ Mini MPV ที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายอีกคันหนึ่งนี่ยกขึ้นมา ประตูสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกันแต่ประเด็นหลักเลยนะผมว่าอันเนี้ยหลายๆคนน่าจะสนใจมากเลยคือด้านข้างตรงนี้ นะครับตัว Toyota Noah คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น Mini MPV ที่ราคาเนี่ยไม่เกิน 2 ล้าน คันเนี้ย1,990,000 บาท คุณได้ชุดแต่ง Black Pearl แล้วก็ที่สำคัญเลยจะบอกไว้ก่อนว่า ราคานี้ถ้าเป็น standard จากโรงงานเนี่ยล้อที่คุณได้จะเป็นล้อกระทะนะ แต่ทาง ETON จัดให้นะครับ ให้ล้อแม็กแบบนี้มาเลย ได้ชุดแต่ง Black Pearl ได้ล้อแม็กมานะครับ แล้วก็จะมีออปชั่นพิเศษสำหรับคนที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยซื้อรถประเภทนี้ไปแล้วนะครับ อยากได้เป็นเบาะหนังมากกว่านะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย standard ที่บอกคันเนี่ย199 นะ ได้ล้อกระทะ ได้เบาะที่เป็นผ้าทั้งคันแบบนี้นี่ เขาจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ทั้งคัน นะครับก็เอาจริงๆใช้งานได้ไหมใช้งานได้ ข้อดีของเบาะผ้าคุณผู้ชมคือ เวลาคุณขึ้นรถไปเนี่ยเวลาจอดตากแดดนานๆเนี่ยการเก็บความร้อนการอมความร้อนเนี่ยมันจะไม่เท่าเบาะหนัง นะครับแล้วมันก็จะนุ่มกว่ามันจะรู้สึกว่าสุนทรีกว่า แต่ถ้าเกิดบางคนบอกทำความสะอาดยากอยากได้เบาะหนังเนี่ย ETON จัดให้มาดูด้านหลังกันนี่ เขาเอามาโชว์ เห็นป่ะ ETON เขาคิดมาเยอะนะสำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ยถ้าเกิดแบบอยากได้รถแบบนี้แต่อยากได้เบาะหนังล่ะ ETON ก็จัดให้นะครับเพราะว่า ตอบโจทย์ คนที่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรดูแลรักษารถไม่เยอะเบาะหนังเนี่ยดูแลรักษาง่ายกว่า แล้วก็ มันจะมีความ firm ความกระชับ เอาเป็นว่ามาที่บูธนี้แล้วคุณเดินมาด้านหลังเนี่ยอยากมาลองนั่งทั้งเบาะผ้าหรือเบาะหนังเนี่ยลองได้เลยเพราะว่าตัวเบาะหนังเนี่ยมีเบาะเดียวเนี่ย ผมขึ้นไปนั่งให้ดูนะ นี่ผู้ชม ชุดแต่งของ Toyota Noah เนี่ยนอกจากเป็นรอบคันแล้วคุณสังเกตไหม ข้างใน มีพรมเขียน Black Pearl ด้วยเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะครับในราคาที่แบบไม่เกิน 2 ล้านเนี่ยอันนี้1,990,000 บาท คุณได้รถที่คุณสามารถเดินทางไปไหนด้วยกันทั้งครอบครัวได้ มีแอร์บนหลังคานะครับทั้ง 3 แถวเลย แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็น Toyota ใน generation ล่าสุดนะครับทั้งเรื่องของจอนะฮะแล้วก็จอกลาง ETON จัดมาให้หมดนะจอ touch screen อะไรมาครบเลย น่าสนใจนะครับ มาดูเรื่องของสเปคละเอียดละเอียดอีกทีนึง แล้วก็มาดูเรื่องของออปชันเรื่องของของแถมกันอีกทีนึงนะครับภายในงานเนอะแล้วก็อย่างที่บอกเนอะบอกว่ามาจาก Cokey P นะครับก็หลักๆประมาณนี้นะครับภายในงานครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อดีกว่าว่ามีความน่าสนใจส่วนไหนบ้างแล้วก็ไปพูดเรื่องโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ผู้ชมก่อนจะลงโชว์อย่างหนึ่งนะครับนอกจากชุดแต่งแล้วนอกจากล้อแม็กแล้วนะครับและก็ออปชันที่เป็นเบาะหนังที่ETON จัดให้แล้ว บันไดก็มีมาให้ด้วย ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์นะกลุ่มที่แบบว่าซื้อไปเพื่อให้ผู้ใหญ่ นะฮะขึ้นลงรถเนี่ยคุณดูดิเนี่ย บันไดก็มีมาให้เนี่ยยืนได้ด้วยเห็นปะแข็งแรง อ่ะปิด ประตูสไลด์ไฟฟ้า และเป็น Toyota Noah และราคาไม่ทะลุ 2 ล้าน น่าสนใจมากๆนะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อด้านหน้าครับผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของบูธETON ภายในงาน Motor Show 2024 นะครับก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดมีทุนทรัพย์นะครับอยากได้รถครอบครัวที่เดินทางสะดวกสบายจริงๆอะผมว่ารถยนต์กลุ่ม MPV เนี่ยตอบโจทย์จริงๆ แล้วก็ETON เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกทั้ง MPV ที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับมินิ MPV ที่เล็กลงมาหน่อยนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากได้รถตระกูลแบบ SUV ที่อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยในบ้านเรานะครับขับแล้วก็โดดเด่นบนท้องถนนนะก็มีให้เลือก All New Toyota Crown อย่างนี้นะหรือว่าถ้าเกิดสนใจ Harrier ก็มีให้เลือกนะครับและนี่คือด้านในของตัว All New Toyota Alphard นะที่มาพร้อมชุดแต่งวาบิอย่างที่บอกว่ามาโชว์ครั้งแรกในประเทศไทย นะครับครั้งแรกในโลกนะเน้นย้ำทีนึงครั้งแรกในโลกมาเปิดตัวที่ไทยด้วยนะเป็นชุดแต่งของญี่ปุ่นแท้ๆเลยแล้วก็เนี่ยคุณดูภายใน All New Alphard เนี่ยคือเขาเด่นอยู่แล้ว เรื่องความสะดวกสบายใช่ไหมเบาะนั่งก็ปรับไฟฟ้านะสามารถปรับนอนปรับเอนมีที่วางแก้ว ครบทั้งหมดเลยนะเป็นอีกคันหนึ่งที่ผมบอกเลยนะ ถ้าทุนนะครับถึงแล้วก็อยากให้คนที่คุณรักเนี่ยนั่งสะดวกสบายจริงๆเนี่ย Alphard ยังไงก็ตอบโจทย์นะครับเครื่องยนต์ก็อึดถึกทนสะดวกสบายนะครับเบนซินเพียวๆแบบคันเนี้ย2.5 เนี่ยไม่ต้องไปกังวลเลยเรื่องแบตเรื่องมอเตอร์ในอนาคต เครื่องเบนซินเปล่าๆแค่นั้นเองนะครับก็คือแรงอยู่แล้วประหยัดอยู่แล้วนะครับออปชันก็จัดเต็มอ่ะเดี๋ยวลองลงแล้วก็มา recap กันนิดนึง ดูการขึ้นลงเนี่ยสมมุติว่าเป็น ผู้ใหญ่ ที่อาจจะก้าวขึ้นลงยากนิดนึงเนี่ยลงง่ายมากนะ ปิดประตู ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับแล้วก็เน้นย้ำนิดนึงผู้ชมสำหรับคนที่มาที่งานมอเตอร์โชว์นะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่โค้กบูธ ETON อยู่ตรงไหน เดินเข้ามาภายในฮอลล์นะฮะแล้วคุณลองสังเกตด้านบนเนี่ยตัวเลขด้านบนเนี่ยคุณพยายามหาเลขเสา 11 นะครับเลข 11 แล้วคุณดูมาทางฝั่งประตูทางเข้านะครับบูธ ETON เนี่ยจะเห็นป้าย Black Pearl Complete แล้วก็ Wabi Japanese Design แบบนี้นะครับนี่แหละบูธ ETON ก็มาชมกันได้ เน้นย้ำนิดนึงคันนี้นะครับเริ่มต้น 4,590,000 บาท แต่สีทองอันนี้4ล้าน9นะครับพร้อมกับชุดแต่งวาบีที่คุณได้แถมฟรีเลย คือราคาเท่านี้คุณได้ชุดแต่งรอบคันไปฟรีๆเลยนะฮะแล้วก็นอกจากรุ่นนี้คราวก็น่าสนใจเป็นชุดแต่ง Black Pearl นะครับ3,690,000 บาท พร้อมชุดแต่งรอบคัน ก็ไม่มีการบวกราคาเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะราคาไม่เกิน 2 ล้านที่ผมเพิ่ง Review ไปนะครับตัว Toyota Noah นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะ199 สิ่งที่ ETON เพิ่มเติมมาให้เนี่ยนะครับล้อแม็กนะฮะแล้วก็ตัวชุดแต่งรอบคัน รวมไปถึงถ้าเกิดคุณอยากได้ออปชันที่เป็นตัวเบาะหนังก็ได้ด้วย ก็อย่าลืมผู้ชมมาที่งานมอเตอร์โชว์แวะมาดูบูธ ETON ด้วยนะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ ทิ้งท้ายนิดนึงมาที่บูธนี้ บอกว่ามาจาก Cokey P ได้ของแถมเพิ่มด้วยนะแต่เป็นอะไรยังไม่รู้นะ ถ้าได้อะไรมาแชร์ให้หน่อยนะครับ มาคอมเมนต์ก็ได้ใต้คลิปว่าซื้อรุ่นนี้ไปแล้วได้ของแถมเพิ่มนี้จาก Cokey P นะครับก็เป็นกำลังใจให้ Cokey P เนาะวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ